สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณชายมังงะของผมก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้รับชมคลิปกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางช่องคุณชายมังงะของเรา ได้มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน แค่สมัครเพียงระดับแรกก็สามารถรับชมคลิปของช่องคุณชายมังงะได้ทุกคลิปแล้วครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้นเองครับ สามารถชำระเงินได้ผ่านช่องทาง Shopee Pay PayPal True Money Wallet แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาเป็นครอบครัวคอมังงะของเรากันเยอะๆนะครับ เอ๋ยห้ามดูนะ หินในอกของแกมันคืออะไรเหรอ นั่นน่ะเหรอ หัวใจของแกน่ะ ยา ไอ้ฮาเมลที่โง่เง่า แกมันก็เป็นได้แค่เดธไนท์ แกไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ แกคือมนุษย์หมาป่า ฉันคือฮาเมล ไอ้บ้านี่มันโง่จริงๆ ฉันจะต้องมาตายอย่างนั้นเหรอ ไม่ มันยังไม่จบหรอก ฉันจะมาตายแบบนี้หลังจากกลับชาติมาเกิดไม่ได้ โถ่เว้ย ฉันขยับตัวไม่ได้สักพัก ถ้าฉันใช้สิ่งนี้แล้วเกิดผิดพลาด แต่แม้ว่ายังไง ฉันก็จะต้องชนะมันให้ได้ ฉันสามารถฉีกเดธไนท์อย่างมันเป็นชิ้นๆได้ และแม้กระทั่งกำจัดมันไม่ให้เหลือร่องรอยใดๆ อย่างไรก็ตาม การถอยออกก็คงจะรุนแรงพอๆกัน ฉันไม่สามารถฆ่าเดธไนท์ด้วยสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ได้ แต่ถ้าฉันใช้มัน ฉันชนะอย่างแน่นอน ชีวิตที่ผ่านมาของฮาเมลมันสุดยอด เขาไม่ นายน้อยยูจีน เอ๋ ลามัน ไอ้โง่นั่น ฉันช่วยให้มันออกมาเพื่อที่จะได้หนีไป แต่กลับตามฉันมาจนถึงที่นี่ แก ไอ้สัตว์ประหลาด ออกไปให้พ้นจากนายน้อยนะ เอ๊ะ นายน้อย อย่า นายน้อย หนี ไป ผมจะต้านทานมันไว้ที่นี่เอง แกอยู่ในน้ำมือมันแท้ๆยังพลาดอะไรอีก ในสถานการณ์ที่เขาถูกต้อนจนมุม เขายังสามารถหัวเราะเยาะได้ เขาเป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆ นะนายน้อย นายน้อย ผมจะเปิดโอกาสให้คุณได้หนีออกไปอีกครั้ง หนีไปให้พ้นระหว่างที่ผมจัดการมัน ฉันไม่คิดว่าแกจะต้องทำแบบนั้นแล้วล่ะ ประตูอยู่ข้างหลังเรา ประตู เฮ้ย เปิดไม่ได้ ไม่ว่าใครก็เปิดประตูนั้นไม่ได้ งั้นเหรอ ยิ่งทำให้ฉันอยากเปิดมันเข้าไปอีกนะ ฉันต้องใช้การเผาไหม้ของฉัน ฉันต้องใช้มัน แต่ฉันต้องตรวจสอบสิ่งที่อยู่หลังประตูบานนี้ก่อนที่จะลงมือ นี่คือหลุมฝังศพของฮาเมล และฉันก็คือฮาเมล หากเซน่าหรือใครสักคนอยู่เพื่อรอฉันกลับชาติมาเกิด ถ้าอย่างนั้นประตูที่ไม่สามารถเปิดได้ ต้องตอบสนองต่อเจ้าของหลุมฝังศพแน่ เอ๋ คืออา คืออา ที่นี่คือ เฮือ แกไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย แต่พอแกพยายามที่จะช่วยฉัน ฉันจะให้แกนอนอยู่ที่นี่แทนการถูกฆ่าก็แล้วกันนะ เวอร์มุด ไอ้บ้านั่น ทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้ไว้ที่นี่ 300 ปีที่แล้วในเฮลมุดใกล้ๆกับราชาปีศาจแห่งการสังหาร หลังจากสังหารราชาปีศาจแห่งการสังหารแล้ว เราก็ตามหาสมุนที่เหลืออยู่ของราชาปีศาจ และท้ายที่สุดเราก็พบเส้นทางใต้ดิน เราพบวัตถุโบราณที่อยู่ลึกลงไปในใต้ดิน เราบอกไม่ได้เลยว่ามันอยู่ที่นั่นมานานแค่ไหนแล้ว เซน่าจ้องมองไปที่ภาษาโบราณที่เขียนไว้บนกำแพง และสันนิษฐานว่ามันมีอายุมายาวนาน ตรงที่ที่อยู่ด้านในสุด เราพบดาบแสงจันทร์ อาวุธทั้งหมดที่ฉันมีพังทลายในระหว่างที่สู้กับราชาปีศาจแห่งการสังหารพอดี เยี่ยมเลย ฉันจะเอาสิ่งนี้ไปใช้เอง ไม่มีใครคัดค้านใช่ไหม แต่ผมไม่สามารถเอาดาบแสงจันทร์ไปได้ เพราะทันทีที่ผมเข้าใกล้ดาบ ผมก็ล้มลงและไอออกมาเป็นเลือด และท้ายที่สุดดาบแสงจันทร์ก็กลายเป็นของเวอร์มุต ทิ้งดาบแสงจันทร์ไว้ในหลุมฝังศพของฉัน นี่คือการแสดงความไว้อาลัยให้ฉันหรือยังไงกันแน่ เวอร์มุต ดาบแสงจันทร์ นั่นคือชื่อของมัน เป็นชื่อที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาแต่ก็เหมาะสม หลังจากที่เวอร์มุตได้ดาบแสงจันทร์มาครอบครอง เขาก็ไม่ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป สิ่งที่ได้รับจากดาบแสงจันทร์ด้วยรูปลักษณ์ที่เรียบง่าย แต่แข็งแกร่งกว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เจิดจรัสมาก ดวงจันทร์ที่สาดแสงไปยังดาบแสงจันทร์ในตอนแรกที่เราพบนั้นเป็นจันทร์เต็มดวง แต่ตอนนี้เป็นจันทร์เสี้ยว มันอ่อนแอลงอย่างนั้นเหรอ มันอาจจะตอบสนองต่อชิ้นส่วนของมัน โถ่เว้ย ฉันติดมันไปกับเดดไนท์ก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่ได้คืนมาอีกเลย เวอร์มุดนายทิ้งสิ่งนี้ไว้ที่นี่ เพราะฉันต้องการมันอย่างนั้นเหรอ ไอ้โง่เอ้ย จุดประสงค์ที่ให้มันกับฉันหลังจากที่ฉันตายไปแล้วคืออะไรนะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาแสดงอารมณ์อ่อนไหว ห้องนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากดาบแสงจันทร์ มีประตูบานเดียวอีกด้วย หากฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ ฉันก็จะต้องไปสู้กับไอเดดไนท์บ้านั่นอีกครั้ง ปัญหาไม่ใช่แค่เดดไนท์ อามิเลียเมอร์วิน ฉันไม่รู้ว่าจอเวสสารเลวนั่นจะกลับมาเมื่อไหร่ ต้องฆ่าเดดไนท์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และรีบออกไปจากที่นี่ เวอร์มุด ไม่รู้ว่านายคิดอะไรกันแน่ถึงได้ทิ้งดาบแสงจันทร์ไว้ที่นี่ แต่เหตุผลที่มันอยู่ที่นี่ ฉันต้องใช้มันได้ใช่ไหม ในชีวิตที่แล้วของฉัน ฉันไม่สามารถแม้แต่จะวางมือบนดาบแสงจันทร์ได้ แต่กลับชาติมาเกิดเป็นสายเลือดของเวอร์มุดแล้วก็จริง นั่นมันจะเพียงพอให้ฉันถือมันได้หรือเปล่านะ ฉันต้องทำได้ เขาให้ฉันแล้วนี่ เฮ้ย ฉันสัมผัสได้แค่แสง มันก็เริ่มยากที่จะหายใจแล้ว และมานาของฉันกำลังเดือดพล่านอยู่ข้างใน แบบนี้มานาของฉันอาจจะไม่พอใจก็ได้ วิถีเปลวเพลิงสีขาว มันอ่อนแอกว่าตอนที่เราพบมันครั้งแรกซะอีก เพราะงั้นถึงได้แตกออกเป็นชิ้นๆเชื่อ เอ๊ะ ได้แล้ว ครั้งนี้ฉันได้มันมาจริงๆ อย่างที่คาดไว้ ไม่มีใบมีด ก็หลังจากนั้นมันก็แตกออกเป็นชิ้นๆไปหมดเลยนี่นา เอ๋ แสงจันทร์รวมตัวกันเพื่อสร้างใบมีด ฮ่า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  ดาบแสงจันทร์เป็นดาบที่กระจายเวทมนต์และมานาทั้งหมด มันกำลังกลืนกินมานาของฉันราวกับว่ามันหิวโหย มันสอดคล้องกับวิถีเปลวเพลิงสีขาวอย่างนั้นเหรอ อีกอย่างดาบเล่มนี้ใช้มานาในปริมาณที่สูงมาก แน่นอนว่าฉันมีมานาเพียงพอสำหรับมัน แต่มันก็ไม่ใช่ดาบที่ฉันสามารถจัดการได้ในตอนนี้ ช่างเป็นดาบที่ห่วยแตก แต่ก็ยอดเยี่ยมนะ ยังคงทรงพลังแม้จะแตกออกเป็นชิ้นๆแล้วก็ตาม ฉันไม่จำเป็นจะต้องใช้การเผาไหม้ ด้วยพลังจากดาบแสงจันทร์ฉันก็ทำได้แล้ว ฆ่าเดดไนท์ได้โดยที่ไม่ต้องใช้การเผาไหม้ ก่อนออกไปจากห้องนี้ ฉันควรตรวจสอบในหีบสักหน่อย ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีศพ บางทีสักวันหนึ่งเราอาจจะได้พบกันอย่างที่หวังไว้ นี่มันลายมือของเซียน่า ฉันพยายามพังประตูนี้นับไม่ถ้วน แต่ฉันพยายามกี่ครั้งก็ไม่สำเร็จ ขนาด master ก็ยังไม่สามารถเปิดประตูนี้ได้ แต่มันเปิดประตูได้อย่างง่ายดายที่แม้แต่ master ก็ไม่สามารถเปิดได้ ฉันไม่สามารถฆ่ามันได้ มันจะต้องมีชีวิตต่อไปจนกว่า master จะกลับมา เกราะที่หัวและที่อกของฉันพัง ฉันดึงกรงเล็บออกมาโดยไม่เชื่อฟัง master เธอจะต้องเสียใจอย่างมากแน่ๆ หากเธอรู้ ฉันอยากจะพิสูจน์ว่าฉันเองก็มีประโยชน์ ถ้าฉันทำไม่ได้ ฉันจะถูกกำจัดทิ้ง เอ๊ะ แกรอฉันอยู่เหรอเนี่ย แกเข้าไปในนั้นได้ยังไง ฉันก็แค่เข้าไป อะไรนะ แกเห็นอะไรในนั้นบ้าง มันเป็นความลับน่ะ เฮ้ย แก เอ๋ อะไรกันเนี่ย กรงเล็บที่สร้างจากพลังปีศาจของฉันแตกหักเพราะแสงนั่น ฉันคิดว่าฉันควบคุมความแข็งแกร่งได้ดีแล้ว แต่หลังจากที่หวดไปครั้งเดียว ฉันก็แทบหยุดหายใจ แถมการมองเห็นของฉันก็ยังพร่ามัว บวกกับการรักษาแสงของดาบให้คงสภาพก็กินมานาของฉันไปจนหมดแล้ว แต่แรงของมันก็เป็นอะไรที่น่าพอใจมาก ฉันไม่สามารถฆ่าเดธไนท์ได้ แต่ฉันก็ได้รับพลังปีศาจของมันมาเฮ้ย มันใช้พลังปีศาจไม่ได้เพราะดาบอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่ามันกำลังคิดที่จะต่อสู้ด้วยกำปั้นแทน แต่นั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดนักนะ เฉ กลัวอย่างนั้นเหรอ ฉันยังไม่ทันได้เหวี่ยงมันเลยนะ วินิต ดาบวายุ เทมเพส ถ้าฉันอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้แล้วก็ ฉันคงทุบแกจนตายได้เลยนะ เฮ้ย แก ว้าว ทำไมแกถึงไม่ใช้ทักษะนั่นตั้งแต่ก่อนหน้านี้ล่ะ มันเสียเปล่านะ ถ้าแกเก็บไว้ใช้ทีหลัง ไอ้โง่เอ้ย แกใช้มันได้ไม่นานหรอก คงเพราะมีดาบแสงจันทร์อยู่ในมือ เลยสามารถควบคุมชิ้นส่วนของมันได้ตามที่ต้องการ มันทำให้ทุกอย่างหยุดลงชั่วคราว แต่นั่นก็เพียงพอแล้ว ฉันใช้พลังน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ยังใช้มานามากเกินไป วิธีนี้ก็ยังดีกว่าการใช้การเผาไหม้ล่ะนะ แสงของดาบแสงจันทร์หายไป เพราะตอนนี้ฉันไม่มีมานาเหลือแล้ว ไอ้ดาบเฮงซวยเอ้ย แก่นพลังแตกออก แต่เนื่องจากร่างของมันยังอยู่ ฉันคงจะไม่ได้ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์หรอกใช่ไหม ความรู้สึกนี่มันบัดซบสิ้นดี ช่างเป็นการเหยียดหยามคนตายจริงๆ ยายสารเลวนั่นกล้าบุกเข้าไปในหลุมศพของฉัน และสร้างเดธไนท์จากร่างของฉันเนี่ยนะ ฉันต้องทำลายสิ่งนี้ ก่อนที่จะไปรับรามันแล้วก็หลบหนีออกไป ร่างกายมันขยับไม่ได้ เหมือนกับว่ากำลังถูกตึงเอาไว้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็น สิทธิ์เวนเอ๋ย แกนี่เอง ฉันขยับร่างกายไม่ได้ สิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้คือขยับปากพูดเท่านั้น ฉันมั่นใจว่าที่มันเป็นแบบนี้ เพราะยายนั่นอนุญาตเพียงแค่นั้น อย่างน้อยเราก็ควรจะได้พูดคุยกันแบบที่เห็นหน้ากันนะ ฉันกำลังคิดว่าฉันควรจะทำยังไงกับแก ฉันก็คิดไว้บ้างนะ แต่สิ่งที่ฉันชอบที่สุดคือสิ่งนี้ ฉันจะลากแกขึ้นไปด้านบน และก็โยนแกลงไปในทะเลทรายร้อนๆ แน่นอนว่าฉันจะไม่ฆ่าแก มั่นใจได้เลยว่าหัวของแกจะอยู่เหนือพื้นผิวเพื่อให้แกได้หายใจ ฉันจะออกคำสั่งให้ตาและปากของแกเปิดไว้ ไม่นานดวงตาของแกก็จะค่อยๆมีรอยแตก และลิ้นของแกก็จะดูเหมือนกิ่งก้านที่แห้งเหี่ยว หลังจากนั้นแกก็จะกลายเป็นหุ่นไล่กาแห่งทะเลทราย ฉันจะหักแขนหักขาแก แล้วก็บิดมันให้กลายเป็นเชือกเส้นเดียว และฉันจะติดโลหะบางๆไว้ที่นิ้วของแกแต่ละนิ้ว ร่างกายของฉันเคลื่อนไหวเอง จากปลายนิ้วของแก สู่แขนของแก พลาดไปที่ไหล่และเช่นกันกับมืออีกสองข้าง เพื่อช่วยให้แกสามารถกางแขนออกไปได้ ดวงตาของแกจะบอดไปแล้ว ดังนั้นแกจะไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แกก็ยังสามารถรู้สึกได้ มันจะไม่น่าเบื่อถึงขนาดที่แกจะไม่รับรู้ถึงความรู้สึก ฉันคงจะต้องช็อกตายก่อนที่จะถึงตอนนั้นแน่ๆ แกจะไม่ตาย ฉันจะไม่ปล่อยให้แกตาย และนั่นคือวิธีที่ทำให้แกกลายเป็นหุ่นไล่กาแห่งทะเลทรายยังไงล่ะ เป็นเวลานานมาก จนกว่าฉันจะเบื่อที่เห็นแกอยู่ในสภาพแบบนั้น แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร อามิเลีย เมอร์วิน ใช่ ฉันคืออามิเลีย เมอร์วิน ผู้ปกครองดันเจี้ยนทะเลทราย แบล็กทอน ผู้สนองความตาย และนั่นแหละฉัน แกทำลายสัตว์เลี้ยงของฉัน มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ แต่มันก็เป็นของฉัน การทรมานมัน ทำลายมัน และฆ่ามัน ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ในฐานะเจ้าของ ช่างเป็นสัตว์เลี้ยงที่ประเสริฐจริงๆเลยนะ ทำไมไม่จับมันอาบน้ำด้วยเลยล่ะ กลิ่นศพมันเหม็นเน่าเกินไป เฮ้อ มีแค่ฉันเท่านั้นที่สามารถพูดแบบนั้นได้ในฐานะเจ้าของ ชิค คาถาถูกทำลายไปแล้ว ฉันฆ่ายายนั่นในตอนนี้เลยดีไหม ไม่ ฉันทำไม่ได้ อเมเลียอยู่ในระดับที่แตกต่างกันมาก ฉันไม่สามารถฆ่ามันได้อย่างแน่นอน แม้ว่าฉันจะใช้การเผาไหม้ก็ตาม ฉันไม่อยากจะใช้การสนับสนุนจากบันซัก แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือก แกรู้ใช่ไหม บันซักรูทเบสคือใคร เฮ้ ฉันไม่รู้ว่าทำไมแกถึงพูดชื่อของเขาออกมา ก็ฉันรู้จักเขาไงล่ะ เขาเขียนจดหมายให้ฉันเพื่อส่งให้แก หากฉันได้พบกับแกน่ะ แกพูดความจริง มันเป็นตาประทับของเขา ทำไมเขาถึงเขียนจดหมายให้คนอย่างแก แกรู้ไหมว่าจดหมายฉบับนี้มันหมายถึงอะไร เขาบอกฉันว่าถ้าฉันมีมันไว้ติดตัว แกก็จะไม่ฆ่าฉัน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันก็แตกต่างจากนั้นเล็กน้อยนะ นานมาแล้วเขาช่วยชีวิตฉันไว้ นั่นเป็นข้อเสนอที่มีคุณค่ามาก แม้แต่กับบันซักก็เช่นกัน ความสามารถในการขอร้องของฉัน อามิเลียเมอร์วิน สำหรับความช่วยเหลือ เป็นเวลาหลายทศวรรษที่เขาไม่ได้ขอร้องอะไรเลย แกเข้าใจสิ่งที่ฉันพยายามจะบอกไหม เนื่องจากแกมีสิ่งนี้ แกสามารถขอให้ฉันช่วยอย่างหนึ่งแทนเขาได้ ตราบเท่าที่ฉันสามารถทำได้ เข้าใจแล้ว หากแกไม่อยากตายก็ขอให้ฉันไว้ชีวิตแก ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันก็จะไม่ฆ่าแก แต่ฉันคงไม่ปล่อยแกไปเฉยๆหรอกนะ ฉันจะต้องรู้ว่าทำไม และแกมาที่นี่ได้ยังไง และสิ่งที่แกจะทำที่นี่ ฉันจะขอร้องแก อาเมเลียเมอร์วิน ฆ่าตัวเองซะ ฮึ ฉันแน่ใจว่าฉันบอกแกไปแล้วว่าตราบเท่าที่ฉันทำได้ แกมีสองทางเลือก ถ้าแกไม่ต้องการจะพูดคุย ฉันก็เคารพในการตัดสินใจของแก แล้วฉันก็จะฆ่าแก หากแกต้องการมีชีวิตอยู่ ฉันก็จะให้แกมีชีวิต แต่ฉันต้องการให้แกบอกทุกอย่างที่ฉันอยากรู้ ไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่ทำให้แกพิการ เพียงเพราะว่าฉันฆ่าแกไม่ได้ ฉันจะไม่ทรมานแกด้วยซ้ำ มันมีหลายวิธีที่เราสามารถตกลงกันได้ สำหรับฉัน แกน่าสนใจมาก แกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง สถานที่ที่แม้แต่สุลต่านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ มีเพียงแค่จอมเวททะเลทรายเท่านั้นที่รู้เรื่องเกี่ยวกับที่นี่ มีปรสิตบางตัวร่วมมือกับแกอย่างนั้นเหรอ น่าแปลก มันไม่ควรเกิดขึ้น ฉันจะทำยังไงดี ถ้าฉันขอร้องให้ยายนั่นไว้ชีวิต ฉันก็จะต้องสารภาพเรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าเธอบอกว่าจะไม่ทรมานฉัน นั่นหมายความว่ายายนั่นจะใช้มนต์ดำ มนต์ดำที่คนระดับเดียวกับยายนั่นใช้ จะสามารถเอาชนะฉันได้อย่างง่ายดาย และล่วงรู้คำตอบของฉัน ฉันจะมีจุดจบแบบนั้นไม่ได้ แกใช้เวลาไตร่ตรองนานเกินไปแล้ว ฉันควรจะช่วยจัดการกับความลังเลของแกไหม คำขอของแกคือ ฉันควรจะใช้การเผาไหม้แล้วหลบหนีไปเลยดีไหม ไม่สิ ถ้ายายนั่นไล่คาถาอัมพาตนั่นใส่ฉันอีก ฉันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ฉันจะนับ1 ถึง 3เพราะฉันรอไม่ไหวอีกแล้วนะ 1จะเกิดอะไรขึ้นหากฉันบอกยายนั้นว่าฉันคือไลออนฮาร์ตจอมเวทสายดำเฮงซวยนี่จะเคารพฉันไหม 2ฉันควรจะบอกไปตรงๆไหม บอกว่าฉันเปิดประตูนั่นที่แม้แต่มันก็เปิดไม่ได้ แล้วก็ได้พบกับดาบแสงจันทร์ ไม่มีทาง เธอจะไว้ชีวิตฉัน แต่เธอจะเอาดาบแสงจันทร์ไปอย่างแน่นอน สา เอ๋ เอ๋ยความรู้สึกที่น่าขยะแขยงนี้ หรือว่าจะเป็น อะไรนำพาให้ท่านมาถึงที่นี่ ท่านราชาปีศาจแห่งการจองจำ ราชาปีศาจแห่งการจองจำ ยูจิน ไลออนฮาร์ต ข้ามองเจ้าผ่านสายตาของบันซักโรดเบส เจ้ามามอบดอกไม้ให้กับบรรพบุรุษของเจ้าอย่างนั้นหรือ ข้ามั่นใจว่าเจ้าคงเห็นแล้ว เจ้าของหลุมศพนี้คือฮาเมลไดนาส เขาถูกเรียกว่าฮาเมลจอมโง่เง่า แต่แน่นอนว่าเขาไม่ใช่คนโง่เง่า เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีความสามารถพิเศษในหมู่สหายรักของเวอร์มุต และเขาเป็นสหายที่ดีที่สุดของเวอร์มุต เอ๋ มันกำลังพล่ามบ้าอะไรของมันเนี่ย สหายรักเวอร์มุตอย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจว่าทำไมเจ้าถึงมองข้าเป็นศัตรู เวอร์มุตและข้าเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง และได้สร้างมิตรภาพที่สมบูรณ์แบบ เพื่อเป็นการบังคับใช้บางสิ่งบางอย่าง มันเกิดขึ้นเมื่อ 300 ปีที่แล้วกับลูกหลานที่โง่เง่า ข้าเคารพไลออนฮาร์ตและเคารพต่อเวอร์มุตแต่ข้าไม่เรียกร้องความเคารพจากเจ้าหรอกนะ ยูจิน ไลออนฮาร์ต หลังจากเวอร์มุตก็เป็นเวลา 300 ปี ข้าเห็นไลออนฮาร์ตมาเยอะมากแล้ว แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าคือคนคนนั้น คนที่เหมือนกับเวอร์มุตมากที่สุด ไลออนฮาร์ต เข้าใจแล้ว ผมสีเงิน ดวงตาสีทอง เป็นสัญลักษณ์ของไลออนฮาร์ต ฉันไม่ได้หวังว่าจะได้พบกับท่านในสถานที่ที่น่าสมเพชเช่นนี้ และยังมีเดธไนท์เป็นร่างทรงอีกด้วย ราชาปีศาจแห่งการจองจำ ฉันจะยอมรับสิ่งนี้ได้อย่างไร นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ท่านมาที่นี่เพื่อปกป้องไลออนฮาร์ตผู้นั้นอย่างนั้นเหรอ เขาคือผู้สืบทอดของเพื่อนข้า นั่นคือเหตุผลทำไมท่านถึงได้กดขี่เสรีภาพของฉันที่ท่านควรจะเคารพ เวอร์มุตตายไปแล้ว แต่สายเลือดของเขายังคงดำเนินต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งยูจินไลออนฮาร์ต ข้ามองเห็นเวอร์มุตในตัวเขา อามิเลียเมอร์วิน ข้าเคารพและนับถือเจ้า แต่ไม่มากเท่ากับเวอร์มุต ท่านเคารพคนที่เสียชีวิตไปเมื่อ 300 ปีก่อน มากกว่าฉันหรือใครก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เฮ้ย ราชาปีศาจแห่งการจองจำ ท่าน เสรีภาพของเจ้าไม่สามารถอยู่เหนือความเคารพของเจ้าที่มีต่อข้าได้ อามิเลียเมอร์วิน ข้าเคารพเสรีภาพของเจ้าในการทำสิ่งที่เจ้าต้องการในหลุมฝังศพของฮาเมล แต่หากเจ้าทำลายผู้สืบทอดของเวอร์มุตแล้วก็ ข้าก็ไม่สามารถยอมรับมันได้ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ แกหมายความว่ายังไง ไอ้เด็กอวดดี จงสุภาพต่อหน้าราชาปีศาจ 300 ปีหลังจากคำสัญญาของเวอร์มุต นั่นเป็นเวลาที่ยาวนานสำหรับมนุษย์ ตลอด 300 ปีนั่น ข้าเชื่อว่าข้าได้แสดงน้ำใจและความเคารพต่อผู้สืบทอดของเวอร์มุตอย่างเพียงพอ ราชาปีศาจแห่งการจองจำ ข้ายอมรับว่ามันเป็นเสรีภาพที่พวกเขาไม่ได้แสดงให้ข้าเห็นอย่างความมีน้ำใจและความเคารพในแบบเดียวกัน ซึ่งข้าก็ไม่อยากให้ผู้คนคิดว่ามันเป็นข้อผูกมัดที่ข้าจะต้องทำดีกับเขา ข้าราชาปีศาจแห่งการจองจำ ผู้ปกครองปีศาจนับไม่ถ้วน และราชาแห่งเฮลมุต มันเพียงแค่พูด แต่ฉันกลับรู้สึกแน่นอกและไม่สามารถขยับตัวได้เลย ด้วยเสรีภาพที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ เสรีภาพที่ปราศจากความรับผิดชอบเป็นเพียงแค่การตามใจของตนเอง ทายาทของเวอร์มุตถ่ายทอดสิ่งนี้ไปยังไลออนฮาร์ตทุกคน หากเจ้าไม่เคารพข้า ข้าก็จะไม่เคารพเจ้าอีกต่อไป คำเตือน เหตุผลที่แกพูดอย่างนั้นในตอนนี้คืออะไร หลังจาก 300 ปีที่ผ่านมา บรรพบุรุษของเจ้าให้สัญญากับเสรีภาพเพื่อเป็นการชดเชย และคำสัญญานั้นกำลังจะสิ้นสุดลง วงล้อที่เวอร์มุดหยุดไว้กำลังจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ในอีกสักวันจะต้องมีคำสัญญาใหม่ ใครล่ะจะสามารถให้คำสัญญาแทนเวอร์มุดได้ และหยุดวงล้อไม่ให้หมุนอีกครั้ง คำสัญญาคืออะไร เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ เจ้าไม่ใช่เวอร์มุดไลออนฮาร์ทที่โง่เง่า การดำรงอยู่ของเจ้า จิตวิญญาณของเจ้า ทั้งหมดนี่เป็นคำสัญญาของเวอร์มุดว่าเจ้าจะต้องเกิดในอีก 300 ปีต่อมา อะไรนะ อเมเลีย เมอร์วิน กลับไปยัง dungeon ของเจ้าซะ ฉันมีคำถามที่จะต้องถามเด็กคนนี้ เจ้าจะไม่ได้รับคำตอบใดๆจากเขา ไร้สาระ สัตว์เลี้ยงของฉันตาย และเจ้านั่นก็สามารถเปิดประตูได้อย่างง่ายดาย แม้แต่ฉันก็ไม่สามารถเปิดมันได้ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม ประตู ดูซะ ภายในมีเพียงหลุมศพของฮาเมลเท่านั้น ไม่มีสิ่งอื่นใดในที่แห่งนี้ เฮ้ย